จัดไปครับจัดไปครับ มาเริ่มกันเลยครับ ตอนนี้ก็ ให้เราเลือกว่าเราจะเล่น เซิร์ฟไหนนะครับผมก็เล่นเซิร์ฟนี้นะครับของ ญี่ปุ่นนะครับเราก็เข้ามาเลยนะครับ เลือก ภารกิจนะครับเราจะมาทำภารกิจอะไร นี่เป็นเกมสงครามโลก นานแล้วล่ะครับสงครามโลก ผมก็จะ เอาลองอันแรกดูนะอันสุดท้ายดูดีกว่า สุดท้าย ลำที่4นะครับ ไปครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง มาครับมาเริ่มกันเลยนะครับ ออกตัวครับออกตัวยานครับ สีแดงๆก็เหมือนศัตรูเรานะครับสีแดงๆ เราต้องไปกำจัดสีแดงๆให้หมดเราก็ถึงจะผ่านภารกิจ เสียงรู้สึกว่าดังแรงมาก ไม่ไหวไหวหรือเปล่าเนี่ย สู้เขาได้เปล่า ล่วงมาแล้วครับลำหนึ่ง เรายิงอย่างเดียวครับล่วงไม่ล่วงไม่สนยิงอย่างเดียวเลย แถบแดงๆมันแถบเหมือนเราทำภารกิจ ไปเรื่อยๆนะครับแบบว่า ถ้ามันผ่านมันจะลดลงไปเรื่อยๆยิงดักหน้าไว้ก่อน มีนิวเคลียร์ด้วย เรายิงนิวเคลียร์ได้คนเดียวนะครับ ยิงนิวเคลียร์ได้ครับสู้เขาไม่ได้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ผมบู้อย่างเดียวครับผมหน้าที่บู้อย่างเดียวโอ้ยลอยหลังลอยหลังลอยหลังผมอีก อย่านะอย่านะอย่ามาลอยหลังนะ อย่ามาลอยหลังนะอย่ามาลอยหลังนะ ผมไม่สนละลอยหลังเลยเสร็จแล้วลำหนึ่งสองลำแล้ว ลำที่สาม ลำที่สามกำลังมา เสร็จลำที่สามเสร็จไปแล้ว ลำที่สี่เอ้ยลำที่สี่ยัง ไม่เป็นไร ไม่โดนยิงไป มูซาแล้วต้องไม่ปรับหมดเลยมูซา แล้วครับ มูซาแล้วโดนยิงไป เสร็จนะครับเสร็จแล้ว เสร็จไหมไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จเลยนะ เฮ้ยสวย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราไม่ร่วงครับเราร่วงยาก เหนียวเหนียวว่าไปอย่างนั้น นี่ <laughs> ยิงจ่อตูดเลยครับนี่ต้องใช้ฝีมือแบบการมั่วสุดๆว่าไปครับ เออ ยิงขึ้นเหรอไม่ให้เกิดหรอกไม่ให้เกิด ไม่ให้เกิดครับเกิดแล้วเขาจะไปยิงเรา ใกล้จะจบภารกิจแล้ว ได้ยิงเพื่อนเราเหรอ ไปกินซะโอ้มันไล่ยิงเราครับ ไม่ได้กินผมง่ายๆหรอก ไม่ให้กินง่ายๆ เฮ้ย เสร็จลูกกระสุนหมดเอาไปกินซะโนเคีย เอ้ยซนมากไม่ได้ครับเครื่องพังเราต้องซนเบาๆ <laughs> เฮ้ยเอาอีกแล้วโอ้ยซนมากไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ผ่านภารกิจ มาซนเราเลยนี่เสร็จเลยนะครับเสร็จไปละ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อุ้ย ภารกิจ เป็นยังไงไม่รู้นะ เล่นอย่างเดียว ใกล้จะจบแล้วครับ นะ จบแล้วครับภารกิจของเรา จบแล้ว จบแล้วนะครับครับสวัสดีครับลองดู โอเค เรา1 2 3มาเริ่มกันเลย ต่อไปก็เป็นภารกิจต่อไปนะครับผมก็เข้าเซฟของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ภารกิจอะไรผมก็ไม่รู้เป็นภาษาอังกฤษ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับมีอยู่3ภารกิจนะครับ ผมก็จะเลือกภารกิจอันสุดท้ายนะครับ เลือก เครื่องบินก็ลำที่4แล้วกัน มาโชว์กากนะครับ <laughs> มาดูครับผมจะเล่นเป็นยังไงครับก็ จะเทพเปล่าหรือยังไงนะครับ ขึ้นลำกันเลยครับ ภารกิจนี้คืออะไรไม่สนครับเล่นอย่างเดียว <laughs> รู้แต่ว่าให้ยิงต้นรูปดาวสีน้ำเงินก็โอเคแล้วล่ะครับโอ้ยยิงเราแล้ว เพิ่งยิงเราดิตั้งตัวยังไม่ได้เลย ไป ดูลักษณะเรือจะมาระเบิดเรือเรานะเราต้องป้องกันฐานเรือ เข้าใจแบบนี้แหละครับง่ายดี ป้องกันฐานเรือนะครับ ทำให้ เซตนะครับ2ลำครับ ลำที่3ก็จะมาครับลำที่3โอ้มาเป็นขโยงเลยครับ เราจะรักษาเรือได้หรือเปล่า เราต้อง ไม่รู้ครับ มันเยอะมากเลยเยอะนะครับมัน ยิงดักหน้าอย่างเดียวครับเราก็ยิงจรวดครับจรวด อ๋อยิงโดนเขาเลยมันไกลมากเลย เราต้องยิงดักหน้าเขานะครับเพื่อที่จะ ลูกกระสุนนี่จะไปถูกด้านหน้าเขาดูสิครับเขายิงเรา นี่ร่วงไปแล้วครับ เราต้องยิงตัวใกล้ที่สุดนะครับเพื่อที่จะอุ้ย <laughs> เพื่อที่จะไม่ให้เขาทำลายเรือพังเรือเราได้อะไรประมาณนี้ แต่รักษายากอยู่นะครับนี่ มันไม่ง่ายๆเลย เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ โอ้มาเยอะมากเลย ดูนี่ครับ เพื่อนเรามีไม่กี่ลำเอง เพื่อนมาน้อยจัง เราต้องไปจี้ดากแล้วก็ ใส่นิวเคลียร์เลยนะครับ ทางที่ดีครับ ไม่เป็นไรครับเรือเรานานอยู่ครับ แต่ว่าก็ ตีตองไม่ได้ เสียง โอ้ดูเลยครับ เขายิง <laughs> ตามหลังเรา เป็นไรครับ เราขั้นเทพอยู่แล้ว ยิงดักหน้าอย่างเดียว โอ้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ย ใส่ลูกกระสุนดิใส่ลูกกระสุน เฮ้ย เขาจะเอาไปกินก่อน นี่ไม่ได้วางซะจ้อยเธอ คิดว่าเรือเราคนเดียวนี่ เอาเปรียบเรามากเลยเพื่อน ไม่เป็นไรครับผมเทพ เทพอะไรเนาะนี่ โอ้ยลูกกระสุนก็หมด ยิงต้องประหยัดนะครับ เรามีโบ๊ะใหญ่อยู่ไม่ต้องกลัว โอ้ยอย่าพังอย่าเรียกพังเลยเดี๋ยว จบภารกิจแล้วนะครับภารกิจนี้ต่อไปเราดูนะครับว่าจะให้ทำอะไร ตอนนี้ก็ เราไปบุกบ้างอะไรประมาณนั้นละมั้งครับนี่ หรือยังไงหรือจบ ไม่ครับเราต้องไปที่จุดสีน้ำเงินนะครับว่า จะไปทำอะไรนะครับ ผมไม่มีเวียกครับผมยิงเล่นโอ้ เยอะเยอะเราต้องมากำจัดข้าศึกข้าศึกเหรอนี่ข้าศึกเหรอ ยิงให้หมดครับ <laughs> มีเท่าไหร่ก็ยิงให้หมด อย่าไปรีรอครับนี่ แม่นเบาครับฝีมือพัฒนาขึ้นนิดหน่อย <laughs> อ่านในโน้ตบุ๊กนะครับก็ช้าหน่อยนิดนึงแต่ว่าก็ โอเคนะครับเกมไม่หนักเท่าไหร่ เกมถือว่าเบาเบามากๆเลย ยิงไม่โดนเขาเลยไม่เป็นไรปล่อย <laughs> เข้าไป โอ้เยอะเยอะมากเลยครับเยอะมากเลยเราสู้ตายครับ <laughs> เพื่อนเราจะวางระเบิดแต่ว่าเราก็ป้องกันเพื่อนไว้นะครับแต่ว่าป้องกันฐานเพื่อนไว้ใช่เปล่าเนาะไม่ใช่ เรามายิงมันมาวางระเบิดเราใช่เปล่าไม่รู้ <laughs> เล่นอย่างเดียว เหมือนเพื่อนเราวางระเบิดเลยนะ ป้องกันเพื่อนแล้วกัน น่าจะใช่น่าจะใช่ นี่เอาไปกิน ร่วงเลยนะครับเรารบกับสหรัฐนะครับสหรัฐเครื่องบินอย่างนี้จำได้เลย แต่ว่าญี่ปุ่นนี่เครื่องบินเขาดีมากเลยนะครับ ผมก็เล่นไม่เก่งเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าก็มั่วไป <laughs> ยิงผมก็ยิงครับยิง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 นี่ร่วงไปแล้วครับลำหนึ่ง ร่วงไปแล้ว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 จะหมดแล้วครับจะหมดแล้วจะหมดแล้ว นี่ เรายิงจรวดได้เราได้เปรียบเขานะครับ ลำไหนจะเป็นตัวยิงเพื่อนเราเหรอ ยิงเพื่อนเราโอ้ โอ้ โอ้ เรือครับยิงมาจากเรือนะครับเหมือนเพื่อนเราจะมาทิ้งระเบิดใส่เรืออะไรประมาณนั้น แต่ว่าเราป้องกันเพื่อนไว้อย่างนั้นอะไรนะครับป้องกันฐานเพื่อนไว้ เอาเลยเพื่อนแล้วเราป้องกันให้เอง โอ้ยโอ้ย เรือตัวเดียว อ้าวชนะแล้วครับ ภารกิจนี้ก็จบไปด้วยดีครับต้องรอภารกิจต่อไปนะครับ ต้องรอภารกิจต่อไปครับว่าภารกิจต่อไปจะเป็นอะไรครับ จบแล้วครับ ครับก็สวัสดีนะครับ